อีกต้นนึงขึ้นมาแล้วนะครับผม ขี่มาข้างคลองเจออีกนะ อันนี้ต้องใช้ยางเลยนะครับเพราะว่าโคเปียกหมดเลยนะฮะ ลื่นครับผม ลื่นมากด้วยนะ มันเปียกนะครับ ต้องขึ้นใจเย็นเลยนะอย่างเมื่อกี้โอ้โหจะเป็นลม เก่งและไม่มีนะครับผม ข้างล่างเป็นน้ำเชี่ยวนะครับผม เดี๋ยวให้ดูผึ้งนะ อยู่ข้างหน้าผมนี่เอง หลังนี้ไม่เต็มดีแต่ดูหัวน้ำก่อนครับผม ขอน้ำครับผมลังไม่เอา อ่อนจัดนะฮะเสียท่าครับผม อยู่ข้างทางด้วยนะก็เลย ขอก่อนนะ อ่าสวัสดีครับ ออกมาอย่างทุกวันนะครับผม ขี่มามองนะครับผมไอ้ต้นยูคาโค้งๆเนี่ย บางทีมันเกาะนะฮะ พอดีเห็นน้ำดำก็เลยจอดรถเข้ามาดู มิมนะครับผม เดี๋ยวจะไปดูผึ้งที่เจอด้วยนะครับผม คลิปที่ผมลงวันที่สิบเก้านะฮะ ที่ดูตัวกินน้ำนะครับผมตอนนี้ก็สิบห้าวันแล้วนะครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าย้ายไปแล้วนะ ก็คือตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่ได้เข้ามาอีกเลยนะครับ มิม เดี๋ยวดูหัวน้ำกันนะครับผมดูมันแล้วมัน เกาะกิ่งแทบจะหักแล้วนะครับเพราะว่ากิ่งมันแห้งนะครับผม หัวน้ำฝ่อนะครับ แล้วผึ้งผมจะมีน้ำไหมเนี่ย <laughs> แต่อันนี้มิมล้างแล้วนะครับผมเกือบจะล้างนะฮะ ไปดูผึ้งกันครับผม ตอนนี้ก็มาถึงป่าที่ผม มากันแล้วนะครับ ที่ผมมาดูนะครับที่เจออ่อน มากับพี่แม็กซ์นะครับผม เดี๋ยวผมจะจำที่ผมเจอได้ไหม เพราะว่าป่ามันใหญ่นะครับ อ้วนในไว้ รอยฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้นะ จากคลิปตามตัวกินน้ำวันนั้นนะครับผม เนี่ยครับผมคลิปเนี้ยนะ ดูตัวกินน้ำแล้วก็เดินตามจน โอ้โหใช้เวลานานนะครับ จนถึงรังว่างั้นเหอะนะครับผม โอ้ยจำทิศไม่ได้เลยวัน ยังจำหลังไม่ได้ ก็สิบ สิบห้าวันพอดีเพราะผมผมเจอวันที่สิบเก้านะครับ โอ้โห อ้วนไม่รอดแล้วมั้ง นี่ครบตีผึ้งมือใหม่นะ ใส่พวกเดินค้นหาแล้วครับผมเพราะตัวมันกินบินมาด้วยนะครับผม ใจแป้วเลยแบบนี้ เฮ้ย สงสัยไม่รอดเขาแล้วมั้งอ้วน นี่ครับตรงนี้นะฮะ ว้าพวกซัดไปแล้วอ้วน ลอยกี่วันเนี่ย โอ้ยลอยหลายวันแล้วหนู ผึ้งยังไม่เต็มนะ รอยตีไปหลายวันครับผม จนกิ่งสักแห้งเลยนะครับไม่ใช่สองสามวันนะครับ นู่นครับกิ่งสักแห้งหมดเลยแห้งแบบแห้งสนิทเลยนะ แสดงว่าประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เนี่ยครับผมเสียดายมาก ยังอ่อนอยู่นะถ้าอยู่จนวันนี้เนี่ยเต็มเลยนะครับ ตัวมันบินมาแน่นอนนะครับผมถ้าแบบนี้นะครับเขาก็ตามตัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็ตามตัวเป็นหมดนะครับผม เสียดายเสียดายไม่สูงนะ ขึ้นมาหน่อยเดียวเองครับผม แต่ลอยเขาได้หัวน้ำไปอยู่นะครับผม ไม่เยอะ ไปครับ อดครับผม เดี๋ยวขอขี้ผึ้งขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป ไปหากันต่อ Hello Hello is my friend. โอ้โหสวยอยู่นะครับผมหัวน้ำใหญ่ แต่ยังไม่เต็มหลอดรวงนะครับ หรืออาจจะดูดนะครับผมเพราะว่า ฝนตก ทุกวันนะครับผมตอนกลางคืนนะฮะ คือแล้วทีเนี้ยมันมันไม่ค่อยออกหากินนะครับผม มันก็เลยเจาะน้ำเก่านะครับไม่รู้ว่าฝ่อหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะครับผม ปึ๊บ อยากไปข้างนอกกันหนูตั้งมานะหนึ่งสองสาม ไปเลย
เราก็ได้น้ำผึ้งมาแล้วนะ ดูทุกคนตัวมันอยู่เต็มไม้หมดเลย เอาล้างอ่ะนี่แก่เหรอ
มันถอดหน่อยแต่ฝนตกครับอย่างว่าก็ยังได้อยู่ พอได้กิน ไม่ผูกมันสูง ตัวขอไปยำนะครับ มันก็อร่อย ดมไปด้วยเกสรกัดกินได้เลยครับผมถ้าฝนไม่ตกเต็มก้อนเลยนะครับ นะครับพอฝนตกแล้วมันไม่ออกหากินมันก็ดูดนะครับผม อะไรนะว่าเราดวงดี ได้มิมแค่นี้ก็บอกว่าดวงดีครับโอ้โหถ้าได้อย่างผมก็บอกโคตรดวงดี คนเหนือครับผม